بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันในอยู่ดีมีสุขนะครับเราจะอยู่ดีมีสุขได้ก็ต่อเมื่อนะครับเราใช้ลิ้นของเรา ถูกทาง นี่คือสิ่งที่น่าคิดนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้อวัยวะต่างๆมาเนี่ย กุลลุอุลาอิกะอันฮุมมัสอูลา ทุกๆอวัยวะทุกส่วนเนี่ยจะถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิ้นก็เช่นกัน นะนักปราชญ์บอกว่าลิ้นสามารถเปลี่ยนโลกได้ก็หมายความว่าสามารถที่จะนะทำลายล้างก็ได้สามารถที่จะทำในเรื่องดีๆก็ได้ ดังนั้นพี่น้องครับลิ้นของเราจะ ตวัดไปทางขวาตวัดไปทางซ้ายนะมันก็นึ่งนะขึ้นอยู่กับผู้ใช้ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหมู่มากที่อยู่ในอะไรฮะในขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนใหญ่ก็อันเนื่องมาจากลิ้นครับพี่น้อง อันเนื่องมาจากลิ้น ดังนั้นนะเราต้องระวัง การโกหกการนินทาการยุแย่การใส่ร้ายการ พูดจาในเรื่องที่ไร้สาระอะไรต่างๆเหล่านี้ย่อมไม่เกิดขึ้นดังนั้นวันนี้อยากจะพูดกับพี่น้องในด้านดีบ้าง ไม่เอาพูดในด้านเดี๋ยวเราจะพูดในครั้งหน้าแล้ว ในด้านเสียวันนี้จะพูดในเรื่องที่ดีๆ การที่เราพูดในเรื่องที่ดีเนี่ยเราพูดในเรื่องอะไรได้บ้าง เราจะสมควรที่จะเอาไปพูดเรื่องอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับนะ ลิ้นของเรานะ เปียกชุ่ม ไปด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ อัลลอฮ์ใช้ลิ้นในการซิกรุลลอฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมินุลกุลูบแท้จริงนั้นนะครับการที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ทำให้หัวใจของเรานั้นสงบนิ่ง วันนี้หลายคนหัวใจของเราไม่สงบนิ่งเพราะเราลืมนึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยประการใหญ่นะ ประการรายใหญ่ที่เราใช้ลิ้นเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องใช้เวลาง่ายๆพี่น้องจะมีความสุขได้เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความสุขของเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์หลังจากนมาซฟัรดูนะพี่น้องอย่ารีบลุก อย่ารีบลุกครับ อ่านดูอาสักหน่อยสิ บอกกับอัลลอฮ์คุยกับอัลลอฮ์ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะนะ อัลลอฮุมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติก อ่านดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังโอ้ดุอานะวิริดนะครับดุอาหลังนมาซเนี่ยเยอะแยะมากมายพี่น้องหลากหลายนะรายงานพี่น้องเอาละนะพี่น้องสะดวกตอนไหนพี่น้องอ่านเลย สะดวกตรงไหนการและก็การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรอย่างละ33ครั้งเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความโปรดปราน อัลลอฮ์จะรักษาเราอัลลอฮ์จะเตรียมสวนสวรรค์ให้กับเรานี่คือการที่เราอยู่ดีๆและเราก็จะมีความสุข มีความสุขที่ได้อยู่ในดุนยากับการที่เรานำนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอาคิเราะห์เป็นยังไงล่ะภาคผลของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เตรียมว่าละอัจรุนอาซีม เขาจะอยู่ในโลกอาคิเราะห์อย่างเป็น บุคคลที่ได้รับ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ พี่น้องอะไรจะใหญ่ยิ่งไปกว่าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรจะใหญ่ยิ่งไปกว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ได้เรานั้นไปอยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์ ไม่มีแล้ว นะไม่มีแล้วในสิ่งที่เรานั้นจะอะไรครับจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ดังนั้นพี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาในชีวิตเขาจะมีความสุขเขาไปอยู่ตลาดอัลลอฮ์เขาก็นึกถึงอัลลอฮ์เวลาขายของเขาก็นึกถึงอัลลอฮ์ไม่ขายอะไรครับโกงราคาไม่ขายนะครับด้วยกับสิ่งที่อะไรฮะหมกเม็ดนะฮะซ่อนเร้นความ เสียหายหรือว่าซ่อนเร้นในสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องไว้นะครับไม่ เขาขายไปตามเนื้อนะครับที่น้ำเนื้อผ้าที่อะไรครับที่มีอยู่เนี่ยอันเนี้ยเราฉันขายตามราคานี่แหละนะมันอาจจะมีกำหนิบ้างนิดหน่อยแต่ฉันก็ขายแบบนี้แหละ นะ ถ้าพี่น้องก็อยากได้ก็ทำดีละนะถ้าไม่ นั่นไม่เป็นไร เพราะฉันขายตามราคาอย่างนี้แหละนะบอกไปเลยตรงๆริสกีมาจากอัลลอฮ์ เรามั่นใจว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นเราอยู่ตลอดเวลา นั่นรำลึกถึงอัลลอฮ์ในขณะเราค้าขายรำลึกถึงอัลลอฮ์ในขณะที่เราขับรถ เราขับรถไปนึกถึงอัลลอฮ์ ว่าอัลลอฮ์คงคุ้มครองเราบางคนขึ้นรถนะไม่ได้อ่านดุอาเลย ขับรถนะจับพวงมาลัยได้เหยียบไปแล้ว ลืมนึกถึงอัลลอฮ์นะ กล่าวดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดุอาเมื่อขี่ยานพาหนะพี่น้องอ่านหรือเปล่า นะซุบฮานัลลซีซัคคอรลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน อ่านดุอาขอความคุ้มครองกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างไหม แต่นั้นพี่น้องครับระวังนะระวัง ว่าอย่าให้ คำพูดหรือว่าการกระดกลิ้นของเรานะไปในหนทางที่อัลลอฮ์พอใจวันนี้เราจะพูดว่า ลิ้นของเราทำยังไงให้อัลลอฮ์พอใจ หนึ่งเราได้ไปแล้วการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงครับวัซกุรุลลอฮะกิยามัวะกออูดะวะอะลาจุนูบิฮิม การรำลึกถึงอัลลอฮ์ได้ทุกสภาพเลยนะ จะยืนจะนั่งจะนอน อัลลอฮ์พี่น้องจะยืนก็ได้ จะนั่งพี่น้องก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ได้จะนอนพี่น้องก็นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แสดงว่าที่อัลลอฮ์บอกว่าอย่างนี้ทุกสภาพพี่น้องจะยืนจะนั่งจะนอนพี่น้องจะอยู่ตรงไหนรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทุกที่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างไหม ประการต่อมา เราจะมีชีวิตและมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ลิ้นของเราไปในทิศทางที่อัลลอฮ์นั้นพอใจก็คือการพูดนะหรือว่าการบอกการแนะนำการเชิญชวนการเรียกร้อง ผู้คนให้ทำดีนะผู้คนไปในหนทางของอัลลอฮ์ ถามว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์พึงพอใจ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ฟุศซิลัต อายะห์ที่33อัลลอฮ์บอกไงครับวะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์ วะอามิลศอลิฮันวะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีน และจะมีคำพูดใดที่จะประเสริฐไปกว่าคำพูดที่ เรียกร้องเชิญชวนไปในหนทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บ้าง เป็นยังไงทำสวนอยู่เหรอ เย็นนี้ว่างเปล่า นะไปนมาซกันนะ เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะมารอบังนะ เชิญชวนไปสู่หนทางของอัลลอฮ์ นะ หรือว่าบอกกล่าวบัง อัลลอฮ์ลูกบังเนี่ยนะ ขยันนะ วันหลังบังพามารู้จักฉันบ้างที่นะเราจะไปชวนกันไปนมาซด้วยกัน เชิญชวนไปหนทางของอัลลอฮ์พูดจาดีๆพูดจาไพเราะพูดจานะ อ่อนหวานนะเรียกร้องเชิญชวนบอกในเรื่องดีๆที่มาจากอัลลอฮ์ บังรู้จักอายะนี้ไหมว่าอัลลอฮุซซะมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเนี่ย เราพึ่งกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะ นะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะหลายๆอย่างเราอย่าไปพึ่งใคร เราพึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เราทำสุดความสามารถและให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่เราพึ่งอยู่เพียงพระองค์เดียว นะเราไม่พึ่งใคร บอกกล่าว ว่าและก็อะไรครับมิมมันดาอิลัลลอฮ์วะอามิลศอลิฮัน แล้วอะไรครับ ปฏิบัติเรียกร้องเชิญชวนให้ปฏิบัติคุณงามความดีกันเรียกร้องไปงานของอัลลอฮ์ไปทำหน้าที่ของอัลลอฮ์ที่ดีเพื่อบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์แล้วเชิญชวนกันในเรื่องอะไรครับ ปฏิบัติคุณงามความดี วะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนและประกาศว่าฉันเป็นหนึ่งของคนที่น้อมรับอิสลาม อยู่ในบนพื้นฐานของอิสลาม นี่คือคนที่พูดและเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องในหนทางของอัลลอฮ์ เราเชิญชวนเพื่อนสารพัดเอ้ยไปกินข้าวด้วยกัน ก็ดีนั่นแหละ นะไม่เป็นไรกินข้าวด้วยกัน อ้าว นะชวนนะครับไปไหนฮะไปตลาดด้วยกัน ชวนนะชวน แต่ว่านะนั่นก็เป็นดีไปด้วยกันอะไรมาด้วยกันเนี่ยนะก็เป็นเรื่องดีนะไปด้วยกันมาด้วยกัน นะจะได้เป็นเพื่อนกัน แต่จะดีไปกว่านั้นถ้าหากว่าเราเชิญชวนบอกกล่าวบ้างไปนมาซกัน ไปสู่เรากัน นะไปเยี่ยมนะ วะยีคนนั้นเขาไม่สบายไปเยี่ยมเนี่ยหลานของฉันหน่อยกันด้วยกันไหม ไปเยี่ยม บางคนนั้นเขานะเขาแย่นะ คือเชิญชวนบอกกล่าวเรื่องราวดีๆนี่คือสิ่งที่อะไรครับเราสามารถทำได้ แค่บอกไปเยี่ยมคนคนนั้นหรือไปเยี่ยมคนคนนี้การไปเยี่ยมคนนะพี่น้อง <coughs> ไม่ว่าเขาจะ ป่วยไข้หรือว่าเขาจะสบายดีก็ตามแต่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับว่าใครก็ตามที่ออกไปแล้วก็นะซาระอะคัลละฮูนะคนป่วยหรือก็ ป่วยหรือว่าคนที่เขานะเป็นพี่น้องนะมุสลิมกับเราเหมือนกันเนี่ย ใครที่ออกไปเยี่ยมเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะอยู่ในภายใต้นะครับความรื่นรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารื่นรมในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแค่ไปเยี่ยมคนนะ ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะ เนี่ยคือการสิ่งที่เรานั้นน่ะ ชักจูงผู้คน ให้ไปในเรื่องที่ดีและอีกประการหนึ่งง่ายๆเลยพี่น้อง ประการต่อมาหนึ่งเรารำลึกถึงอัลลอฮ์สองบอกกล่าวพูดกล่าวตักเตือนกันนะเรียกร้องกันในเรื่องที่อะไรครับ ในเรื่องที่นะไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไปสู่การปฏิบัติในเรื่องดีๆสาม พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในสังคมมุสลิมต้องนะฮะ ที่ท่านเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอับซุสสลามุบัยนะกุม ให้เรานั้นให้สลามซึ่งกันและกัน นี่คือคำพูดที่ดีครับ อัลลอฮ์บางคนเนี่ยเจอกันไม่ให้สลามเฮ้ยไปไหน สบายดีเปล่าไม่ให้สลามพี่น้องเริ่มต้นด้วยกับการทักทายให้สลามสลามอะลัยกุมจะอะไรจะพูดอะไรจะไปไหนมาหรือว่าทำอะไรอยู่คอยพูดทีหลังให้สลามก่อน สลามก่อนเลยอันดับแรกเวลาเจอกันสลามอะลัยกุมบางยี่ นะทำอะไรอยู่อ๋อรดน้ำต้นไม้อัลลอฮ์นะมาชาอัลลอฮ์ขยันดีเนาะ นะ อันดับแรกนะครับให้สลามก่อนที่จะอะไรครับก่อนที่จะพูดจาเสวนาในเรื่องอื่นๆเป็นการทักทายของชาวสวรรค์พี่น้อง อัลลอฮฺอักบัร ดังนั้นนี่คือสิ่งที่อะไรครับเราจะเป็นชาวสวรรค์น่ะ ต้องยังไงต้องฝึกเป็นชาวสวรรค์ในดูตั้งแต่ดุนยานี้ฝึกยังไงล่ะให้สลามเพราะการเป็นการทักทายของชาวสวรรค์ ชาวสวรรค์เขาทักทายกันแบบนี้เราก็ฝึกเป็นอะไรฮะให้เป็นชาวสวรรค์ให้ชิน อ้าวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้นะวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิลายะดคุลุลญันนะฮัตตา ตุมินู ฉันขอสาบานกับนะผู้ที่ชีวิตของฉันอยู่ในนะอุ้งมืออยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ว่า นะว่าอะไรครับคนหนึ่งคนใดนะครับจะไม่ได้เข้าสวนสวรรค์ นะตราบจนกว่าเขานั้นจะศรัทธา วะลาตุมินูฮัตตาตะฮาบุและคนหนึ่งคนใดจะไม่ศรัทธาได้จนกว่าเขาทั้งหลายจะมีความรักกัน อาวะลาอาดุลลุกุมอาลาชัยอินเอาไหมฉันจะบอกสักหนึ่งประการนักหนึ่งอย่าง นะให้กับท่าน อิซาฟะอัลตุมูฮุตะฮาบับตุมเมื่อเวลาท่านทำแล้วพวกท่านก็จะรักกัน ทำอะไรล่ะนบีบอกว่าอับซุสสลามะ บัยนะกุม ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงให้สลาม ในระหว่างหมู่พวกเจ้านะอัลลอฮ์ใครทะเลาะกันใครนะผิดหูผิดตากันใครนะอาจจะขุ่นเคืองกันสลามสลามอะลัยกุม เราก็จะอะไรครับ เราก็จะ มีความนะ รักใคร่กันตามที่ท่านนบีบอกไว้ ดังนั้นคนที่ไม่ให้สลามถ้าเรามองย้อนจากหะดีษตอนนี้ถ้าเราไม่เผยแผ่การให้สลามต่อกันและกันเนี่ย จะบ่งชี้ว่าเรานั้นจะไม่รักกัน พอเราไม่รักกันนะมันจะบ่งชี้ว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนผู้ที่ศรัทธา และเขาเมื่อเขาไม่เป็นผู้ศรัทธาเขาก็จะไม่ได้เข้าสวรรค์ ไปเป็นไปตามไล่ตะข้างหลังขึ้นไปเลยคนที่ให้สลามเขาก็จะรักกัน คนเมื่อเวลาเขารักกันแล้วบ่งชี้ว่าคนคนนั้นเขาเป็นผู้ศรัทธา และเมื่อเป็นผู้ศรัทธาสวรรค์ก็จะเป็นของเขา พี่น้องฮะ ดีไหม เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่บนการ ความรักความศรัทธา แล้วดุนยานี้เราก็จะมีความสุขเพราะอะไรครับ ไปเจอกับใครไม่ต้องหลบมาใคร เพราะอะไรครับสลามเลยพี่น้อง ท่านนบีบอกว่านะฮะ คนที่ประเสริฐสุดในหมู่พวกท่านนั่นก็คือมันบาดาอุฮุมบิสสลาม คนที่เริ่มต้นนะในการให้สลามก่อนชิงก่อนเลย คนที่ประเสริฐเราอยากจะเป็นคนที่ท่านนบีบอกว่าคนที่ประเสริฐสุดคนที่ดีที่สุดให้สลามก่อนเลย เขาจะรักไม่รับหน้าที่ของเราให้สลาม และการให้สลามเป็นยังไงครับมารยาทนะถ้าหากว่านะถ้าเรา เดินให้สลามแก่คนนั่ง นะถ้าขี่ยานพาหนะให้สลามแก่คนเดินเด็กให้สลามกับผู้ใหญ่นะฮะ แล้วก็ <coughs> คนกลุ่มน้อยให้สลามกับคนกลุ่มมาก อัลลอฮ์ตกลงกับการให้สลามเนี่ยไม่มีช่องว่างที่จะไม่ให้ต่อกันเลยนะ ยังไงยังไงก็ต้องให้เพราะถ้าหากว่ากลุ่มนู้นมากกว่าเราให้สลามเขา นะ ถ้ากลุ่มนู้นมากกว่าเขาก็จะให้สลามเราหรือว่าเราเป็นเด็กกว่าเราก็ให้สลามกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีน้อยกว่าเขาอาจจะให้เราก็ได้ ไม่มีคำว่าที่จะต้องไม่ให้สลามกัน แล้วท่านนบีมาขมวดตรงท้ายอีกว่าคนที่เริ่มให้สลาม เด็กก็อาจผู้ใหญ่อาจจะให้เด็กก่อนก็ได้เพราะอะไรครับมันบาดาอาฮุมบิสลามคนที่ประเสริฐสุดคือคนที่เริ่มให้สลามก่อนเอ้าฉันก็อยากที่จะเป็นคนที่ประเสริฐสุดในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันดังนั้นไม่สนละใครฉันอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วคนนั้นเป็นเด็กกว่าแต่ฉันเริ่มให้สลามเขาก่อนเลยดีกว่า นะฉันเริ่มให้สลามเขาก่อนดีกว่า ดังนั้นเราใช้ลิ้นของเราเราใช้คำพูดของเราเราใช้คำกล่าวของเราไปในทิศทางที่อัลลอฮ์พอใจ เมื่ออัลลอฮ์พอใจดุนยาเรามีความสุขไหมมีความสุขเพราะคนอยู่กับคนน่ะเรารู้จักนะ แล้วก็ไม่รู้จักท่านนบีบอกว่าซัลลิมูอาลามันอารัฟตะวะมันลัมตะริฟให้สลามกับคนที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักอัลลอฮ์ บางคนเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยนะเห็นสีขาวอย่างเดียวคือฟัน รู้ว่าเขาเป็น ไปฮัจญ์บ้างไปอุมเราะห์บ้างเจอกันอัลลอฮ์ขาวที่สุดคือเสื้อที่ใส่กับฟันนั่นนะที่ขาว ให้สลามสลามอะลัยกุมภาษาเดียวกันครับเพราะภาษาของชาวสวรรค์เขาว่าอะลัยกุมุสสลามก็รับเหมือนกัน อัลลอฮ์ถ้านั้นไม่รู้จักภาษาคนละภาษาไม่รู้คุยไม่รู้เรื่อง นะคุยไม่รู้เรื่อง แต่อะไรครับให้สลามกันได้ นี่คือสิ่งที่เราใช้ลิ้นของเราไปในทิศทางที่อัลลอฮ์พอใจนะครับวันนี้นะครับอยู่ดีมีสุขก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงที่นี้นะครั้งหน้าเราจะมาต่อเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เรารู้ว่าลิ้นของเราเนี่ยมันสำคัญนะในชีวิตของเราวันนี้นะครับอยู่ดีมีสุขต้องจากลาท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์